แม่เอ้ย ไม่ใช่แม่เอ้ยเลยแม่ยอดตรง อย่าจับทุกยิงทุกยิงทุกกี่นัดจ้องนัด ก็มันยิงก้าวไปตายนมตั้งจ้องนัดหลูลัง ชี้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 แล้วมึงไปแลกกูพ่อเที่ยงโป้งโป้งกูก็ตกใจว่าปืนเลย ตัวนั้นขี้มาขบป้างป้างพลาดจากกูบอกว่าถ้าไม่อยากตายไงอยู่เจ้ยเจ้ยถ้าไม่เชื่อเด้กูแลปืน กูไหวตอดตะกี้เปล่าตอดให้ขี้ยศ คนขี้มาเออ โอ้ มาเคยเลยแต่ดิดูมันอยู่แถวแถวนี้บ่ เลยไปไหนมาจะไปแล่งกันแต่ระว่างคนนุ่น ให้กลางถุงเป้งเป้งกาว่าถ้าเคยมากันเราเว้นเด็กเลยเออ มาร้อนจังแดดก่อนตาไม่ปลื้อได้ได้เรื่องเหลืองเปื่อนได้ร้อนนักกี้การตนแล้วมึงพากูมาแล่งกันนี่เลย คนขี้มานั้นมันบอกว่ามันเป็นเกลือของไอ้หยอดตรง แต่นี่ต้องการจะมาเยี่ยมแม่เกลือ เลยเดินมาจึงตามกูเนยบ้านใหญ่ทำอยู่ตรงเนยกูบอกว่าไม่หยอดเติมกูตามมาเลยบอกผมเป็นเกลือกับลูกแก บอกว่าหยอดตรงกันนั่นเลยกับชายเร็วชายเร็ววะ ใช่แหวนแกตา เอา ขี้มากับบ้าน ทุกเออมานั้นขวบเอาที่ลงอืมเอาหน้ามาทุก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 ห้างอยู่บนวานนี้ถึงไม่ใจไอ้นั่นกูไม่แข็งแรง กูไม่แข็งแรงกันนี้จะแล้วกันพอได้แล้วตั้งกูบ้านใหญ่ทำอยู่น้อยกว่านั้น เห็น อ่า ลังกามุงจ้ากัน เออเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขวบมาปั้งปั้งกันที่กูกำลังจะว่าวัวอยู่ วัวมึงมันเบื่อ วัวกูก็หอกตีน หอกตีนนั่นหอกตีนนั่นแหละแต่กูทราบว่าที่มึงห้าวัวนั่นใช่ วัวมันจูน วัวนี่จูนในใจนั่น อ๋อไม่จ่าย วัวเจ้าว่ามันนาที่เพราะมันที่เท้า วัวนั้นที่เท้าเลยแต่ว่าวัวกูนั้นได้ ออกตีนขึ้น ได้ที่อะไรวะ มันน่าไม้วัวใช่ดิแต่กูแต่ว่า แต่มึงง่ายได้กันมึงไม้วัว ไอ้แม่มึงเลย ใช่ไอ้แม่เรามาเล่นอยู่ตรงนั้นเลย เดี๋ยว กูว่าวัวไม่พบผมไม่พบเลยครับยังปืนโป้งโป้งกูนั้นเข้าใจว่าจะมีคนยิงวัวกูแหละนะ ที่กูไม่วุ่นวายชักเจ้าเลยกูเข้าใจว่ายัยกาวอาจจะไปยิงวัวกูเพราะไปหาที่ไหนไม่ทันตั้งใจไว้ช่วยงานก็ต่อเจ้าเลยแหละ ที่กูไม่บุญไหวแต่ไรอันทำเรื่องกูเรื่องแล้วนะป่านนี้ อ่าเจียงโป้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 งกูก็มาพอมาถึงกันนั่นแหละหัวเลี้ยวบ่ดีนะไม่ดูไปพิกันแนนก็จราจรแต่ต้นกูเหลือดอกแล้วชัดๆมึงจนเนาะ
ก็จน
กันนี้กูก็รู้กับมึงเนี่ยว่าอย่าทำทุกยิงเออ ไม่รู้กันนั้นช่วยคิดที่เราเรานึกแรกที่ว่า คนแก่รุ่นใหญ่ตั้ม ใช่ ทุกยิงไม่น่าตายเออ ไม่น่าทุกยิง อ๋อนึกว่าทุกยิงไม่น่าตาย ใช่ทางเป้ใจรุ่นนี้ แล้วก็รุ่นนี้ไม่น่าทุกยิงยิงได้ทั้งปี แล้วเราควรจะหาสาเหตุ ว่าคนแก่ฮะ แล้วยิงฮะ เรื่องอะไรที่เขายิง ว่าจะไปแย่งพัวเขาก็กันรุนแกนะมาเอวแล้วใจไปแลกเรื่องคนอาจารย์ดูมันวายใหญ่ตั้งแกไม่เคยประพฤติในเรื่องนั้นมาแน่ บางทีอาจจะไปจักลูกคนนี้ให้ตามพวก จักลูกคนนู้นมาได้รักกับคนนี้ แล้วไปเห็นในได้ไม่ได้ไม่ดีแล้วไปพูดกับคนนั้นอันนี้บางทีเขาอาจจะยิงปิดปากก็ได้ เออวายยอดตรงมันอาจจะไปทำไม่ได้ไม่ดีมีศัตรูก็วายยอดตรงถ้าพูดถึงตามลักในนิคมเออในตำบลทุ่งนางครวนเราเหวอเช้าเช้าบางคนเรียกว่าไอ้กระเทย รอยยิ่งไม่จีบ นั่งใจไม่แล ทีวีไม่ไปแลอย่าว่าแต่ทีวีแต่โทรทัศน์กับมันไม่แล มันนึกมาแล้วเออ กันมันไม่แลได้ยาไม่กินนะยาไม่ถูกอ่ะ อ่า แต่นี้มากกว่ามาจำแต่การนี้นั่นก็มันจะมักเป็นกำนั้น มันไม่เอาอ่ะ ไม่รู้แล้วแต่ก็จำกัดว่าแม่มทุกยิ่งแล้วเออเราว่าถ้าเอ็ดไม่ได้มันเบื่อ พอวันนี้นะ ฮักลงในได้ดีเรียกว่าคนเราจะถึงกำหนดมันจะตายแล้วก็ตาย ไม่รอดอยู่ที่ไหนก็ตาย ไม่แน่แน่นะ แน่นะ นะอ่าแน่ก็แน่เอออย่าแน่แล้วที่มึงว่าอยู่ที่ไหนก็ตายมันเป็นปัญหาแกมึงเชื่ออยู่ที่ไหนก็ตายคือคนเราจะจากที่ตายกับไอ้ไรเนี่ยอยู่ไหนก็ตายกับที่ก็ไหวไอ้ตายอะไร ถ้าตายกับปืนถึงอยู่ไหนก็ตายกับปืน จึงก็เหลาเป็นนิทานนะจ๊ะจักนิดแต่คุยหามึงฟังนะพอจะได้เป็นตะเข็บ ว่าคนนั้นเป็นบุคคลที่เลี้ยงควายกุ้งแล้วแกไม่เคยมีลูกเลยในชีวิตบนแล้วบนลาว่าต้องคนพวกเมียได้ลูกสักคนเถิด ก็ได้ลูกมาหนึ่งคนเป็นผู้หญิงกับคนแรกและคนสุดท้ายเท่านั้นด้วยอำนาจที่ใจไปห้าหม้อมาเจิญควันมาทำบุญกันที่บ้านเอิกเลิกใจโตโลกกังกาควายแข้งกินเมาไม้กันสนุกสนาน แล้วก็ห้าหม้อมาดูโจกดูยามดูเวลาดูเคราะห์ แล้วก็หม้อได้บอกไว้ว่าลูกของคุณนั่นอย่าเสียใจนะ คุณเลี้ยงเอาไว้ตามเจ้าไม้พอเต็มเจ้าก็หมายความว่าจะต้องสูญเสียชีวิต ลงในตามรักตามห่วงตายกับควาย อ๋อให้ แต่นี่พ่อแม่ก็เชื่อนะว่าตายกับควาย พอพ่อแม่เชื่อว่าตายกับควายทำเพื่ออะไรนั้นให้ ลูกอยู่บ้านพ่อไปแลกควายแม่ไปแลกควายเลี้ยงควายตลอดมา บางวันบางเวลาขายลูกไปตอนควายเขาขอกมั่งได้มั่งพ่อลูกหลุนเจ้าก็บอกจำกัดไว้นี่ ว่าอายุเท่านั้นเลยในเดือนนั้นหรือในจัปดาห์นั้นเลยตายในวันนั้นก็บอกจำกัดพอบอกจำกัดไว้เช่นนั้นเรียบร้อยพ่อแม่นั้นมากกว่าหมายลูกไปเลี้ยงควายตอนควายอยู่มั่งพ่อหลวงข้ามาในเดือนพอพ่อแม่เชื่อว่าตายกับควายทำเพื่ออะไรนั้นให้ลูกอยู่บ้านพ่อไปแลกควายแม่ไปแลกควายเลี้ยงควายตลอดมา บางวันบางเวลาขายลูกไปตอนควายเขาขอกมั่งได้มั่งพ่อลูกหลุนเจ้าก็บอกจำกัดไว้นี่ ว่าอายุเท่านั้นเลยในเดือนนั้นหรือในจัปดาห์นั้นเลยตายในวันนั้นก็บอกจำกัด พอบอกจำกัดไว้เช่นนั้นเรียบร้อยพ่อแม่นั้นมากกว่าหมายลูกไปเลี้ยงควายตอนควายอยู่มั่งพ่อหลวงข้ามาในเดือนนั้นจัปดาห์นั้นเริ่มลงมือลูกไปตั้งห้องทันที ไม่ให้ยุ่งกับควายพวกควายที่ควันเนี่ย แต่ในที่สุดคนยุคก่อนสมัยก่อนก็ไม่ได้จ่ายวี่ทำกับข้าวก็ไม่ได้จ่ายวี่ทำกับเล็กวี่ก็จ่ายกับข้าวควาย ข้าวควายนั้นมันตั้งอยู่ที่ไหนจกลูกเจ้าทุกตั้งในห้องไม่รู้ไปไหนอยู่คนเดียวเจ้ารู้จึกหนึ่งเจ้านุกทับกวีมาจากจัดการวี่ผมจีวี่แต่งอมตายกันตายกับข้าวควายอย่างนี้ ปัญหานาคิดว่าอยู่ในอีบกระจายนี่ไม่เชื่อเอาแต่ชีวิตมึงนี่แต่เขาบอกว่ามึงเกิดมาตายกับตู้เย็นถ้าไม่เชื่อกูพาไปใช้ด้วยในตู้เย็นเอาละได้รับรองได้ตายนะ เย็ดแม่มึงไม่ปักประยากรกันก้าในตู้เย็นก็เป็นน้ำแกงตายห้องเลยละคนแล้วก็นั่นเลยมันจะเกิดมาจ้างกับได้ไปกับนั้น ไม่นั่นกับโอ้จ้างร่วนยางตายกับยางหมดแล้วเลยผมไม่ใช่จ้างวันนั้นแล้วเราร่วนเพื่อนั้นร่วนกันแบบนี้แต่ว่าใหญ่ทำตายลงแล้วเราคิดช่วยเลือกกันแบบนี้ เรื่องตามมาหยอดตรงกับเรื่องจัดการทบใหญ่ทำคือมึงไปแจ้งให้กำนันทำรายงานและเดินทางไปทางโรงพักอ่าเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทำการจันทร์ทุกสิ่งต้องจัดสำเร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมด้านลงนะแล้วง่าคุณมาจัดการเหยียบลงให้จัดสำเร็จแต่ว่านั่นเลยอย่าให้ผลมาที่ตาผู้ป้องป้าป้องป้างสู้กันแต่ไปจากกินแต่น้ำบ่อ ได้ไม่ได้สักโลกถึงโลกหรือสักอีกสักไรกับมาตั้งกินกันมั่งเนี่ยลาว ป่ะอย่าป่ะแลที่ก้อนที่เรายอดตรงกันเด็กไหนหนูมันพอที่เราเห็นดูกันต้อยตีต้อยงานต้อย ความตายนี่เป็นเรื่องสำคัญทางทุกใจของชีวิตต้องช่วยกันแหละ มึงไปเต้นนะ บอกง่ายกาวารันไล่พอเต้นได้แต่มึงไปจัดการเต้นในน้ำมึงแล้วกูขอช่วยสักถึงแต่ต่อได้มึงไงให้กูยั่งก็เลย แต่จำกัดวันถ้ากูพอได้แรงแน่นอนครับผมที่จำกัดวันคือกูก็ไม่ใจรู้ว่าได้ได้ที่นู้นแต่มึงความว่างไรยังอยู่มั่งไม่พูดงานไม่ใจทำอะไรก็ไม่ใจยังกับเพื่อน น่าได้อยู่ในเบียงเออทางนี้กูจัดการเอง เล่ายาปราบปิงกูจัดการเองแต่มึงใหญ่ก็ตกใจลงเดี๋ยวก่อนนะมันแก่หยดตรงมาถึงมันจีเล่แม่ในทุกลือกลับมาแล้วยุ่งกับเราได้อดถ้ามันมาก่อนกูไปบอกมันมึงตามมาแค่นี้ก้มนู้นเลยเออ นี่ก้มคนกันลงนู้ไม่ใช่ คนกันลงไปจะตูนนี่นี่ก้มกี่เรียงเออตกลงเอาแยกกัน ในการหน้าที่เมืองกับช่วยแล้วก็ปล่อยต้องตนา ในเวลาตกลงของตะบาน พร้อมใจกลางวันนั้นแยกทาง รู้สึกมองมางในใจอยู่ไหม คนแก่เป็นผู้ยิ่งตูกยิงแตน ควันเมืองได้รีบร้อน ตอนนั้นมา แจ้งกำนันทำรายงาน ห้างานไม้ปากกายไปตะพานี ดังที่ปรารถนา ตำรวจมาปิดรับวัดเวลา จึงรอตายอดตรงใจก็รีบลงไป ออกจากถุงนางครวนล้วนมา การตายจาก แรงกว่าลับไม่หูจากกับวันไหน สงสารยอดตรงคงซาใจและมุ่งไปกี่รีเรียง เพียงแต่เวลาไม่ทัน หลังจาก คุณปฐมมาสร้างความวุ่นวายขึ้นในครอบครัวของบัวลอย เดี๋ยวนี้บัวลอยก็มีคู่ผัวตัวเมียหรืออยู่กิน เป็นคู่ผัวตัวเมียกับยอดธงอย่างราบรื่นหรืออย่างเปิดเผยแล้ว ในวันเวลาที่ ปฐมมาค้นไม่พบตัว อยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่า ในขณะนั้นบัวลอยก็รีบนำตัวของยอดธงไปส่งไว้ที่สถานีอนามัย ท่านก็คงจะเดาได้ทายถูกหรือเข้าใจว่า น้ำตาลไว้ใกล้ปากมด มดไหนยอมอดน้ำตาลด้วยความหวานนั้นไม่มีใครเชื่อ แต่ก็แล้วเดี๋ยวนี้ก็บัวลอยไปนำพาตัวของยอดธงกลับมาอยู่ที่บ้าน ยอดธงกับพรรคพวกเดินทางกลับ จากไปตัดป่า แล้วก็มาอยู่กันที่บ่อน้ำตอนนั้นสนทนาว่าการจะสร้างสวนในช่วงจังหวะเวลา กี่ปีต่อจะได้รับผลอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวหนึ่งก็นายช้อยตรงเข้าไปหาในการก็จับกลุ่มสนทนากันอยู่อย่างนั้น ในการสร้างส่วนเราควรจะสร้าง นาน้องเอ๋ยกูนะ ในการสร้างส่วนควรจะสร้างมันยากว่าละนี้ ชั่วระยะและเรายังรู้ ไหวแก่ความกลุ้มใจ ยังตัดใจกายไม่แก่แม้ได้กาย เราแต่คุณให้ผู้เลี้ยงเรา ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ถ้าแม่ได้มีทุกข์เราก็ให้ทุกใจ เล็กกันไหลมาสร้างนี่ก็ยังสบาย การปลูกยางสร้างไว้ต่อไปนะเพราะเวลากองครับ ได้ตัดข้าง อีกไม่ช้าคือแม่คงจะสบาย เราทำง่ายแม่แก้ว ยางเดินตา เฮ้ ทีนี้ไปจัดการน้ำน้ำไปเรียบร้อยแค่ต้องเหวาข้าวอันนี้ว่าป้าต้มเคย ให้กันไป ต้มเคยใช้น้ำต้มเน่าเดี๋ยวติ้มน้ำจุกแมงดา
เดี๋ยวเติมน้ำชุบแมงดาน่าน่ากินเลย
อืมน่ากินเลยนะน้ำจุกไป
ก็ได้แมงดามาแต่ไหน
แมงดาได้มาจาก การที่ไปในป่าแล้วไม่ตั้งบอกกลับมาตึงปวนว่าคุณจะแตกแม่มอย่าแดกนะ
แมงดาปนั้นหนึ่งถ้าแมงดาปนั้นกับบัวบอกนี่ไม่เข้ากันนะ ริว มันแมงดาปนั้นอย่าห้องไปเลย
เด็กรู้ว่าตาจะไปนอนทุตจ้า ผมว่าจะตั้ง แล้วไปห้าบอกบอกไม่จุ่มน้ำจุกปากว่ากินน้ำจุกแมงดา
เอาถ้ามันลงแต่ในหน้ามึงแต่แมงดาหน้าเลยนี่ถ้าวันนึงลงในหน้ากูก็ แสดงว่าน้ำชุบนั้นได้ร้อนถึงยี่แม่มึงกันแหละ แล้วน้องอาบน้ำแล้วครับเรียบร้อยทุกคนแล้วนะครับรอแต่เพียกเท่านั้นนะ ไปอาบน้ำได้เพียก ก็ใช่กันแหละกูบอกแล้วหยัดแหม่มถ้าวิ่งไม่ทันกูตื้อว่าขอคนตกใจถ้าวิ่งทันโยมตาย ไม่อาปืน จับเหมือนกับแผลตัวปู เลยแผลตัวปูทับปล่อยปนั้นเหยียวเลยดองวิทย์เอาข้างตัวเราเปียกเหลือทำข้างตัวแผล แต่มันไม่ใหญ่เรื่องแผลปูเรา อีได้มิ้นมันตัวปูมันไม่เผ็ดมันถ้าตัวเมียมึงไม่ว่ามิ้นเลย มันในของเผ็ดมันเผ็ดแค่ไหนเผ็ดแค่แผลเลยแต่ต้องแย่ง เออ นั่นใครมาแล้วน่ะ โอ้ยเปียกยอด น้องยอดสวัสดีครับสวัสดีครับชอย ทำไมในการมาของคุณดูเศร้าสลดอย่างเป็นปกติจะนะฮะ ผม มาเดือดร้อนครับเดือดร้อนเรื่องอะไร ปรุงด้วยนะอะไร กันตั้งเดือดตั้งร้อนครับปรุงได้ช่วยเหลือได้ไม่ได้แล้ว เอ๊ะ เรียบร้อยไหมน้อง จากการตักข้าวตักแกงว่ายังเรียบร้อยแล้ววันนี้แกงเย็นข้าวเย็นลงตึ้งกล้ามกินมาเลย กูตั้งใจว่าพยายามกินให้ไอ้โอ้ปนนั้นเลยร้อยละ ป่าป้ากินในเอื้อปลึกเอื้อเปลือ การตักมาตักมาเคี้ยวมันจะก็สำคัญว่าเดิมแดงก็แดกดีแล้ว กูต้องปากเหลือดอกเลยระวังนะ
น้องน้องยอดครับ ผมก็แสดงความเสียใจด้วยที่จำเป็นจะต้องปิดบังอำพรางไม่นานก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ปิดบังอำพรางอะไร
เรื่องอะไรครับ
เรื่องผมมาต้องการจะบอกคุณครับ
ก็มาแล้วก็บอกเลยสิครับเรื่องอะไร
เนี่ยจำ
แม่ทางให้ตามมาเหรอ
แกไม่ได้ตั้งครับ มึงตามมาเอง ไง
แล้วคุณตามผมมาเพื่ออะไร อยากจะมาหาที่ดินด้วยเหรอ
ไม่ครับจริงก็ไม่เอาไม่เกี่ยวข้องได้แต่ก็ทำการตามมาบอก
ปีติดกัน แต่เป็นแม่น้ามันนกหูกรองกับโลกคน เยอะเลยนะ หลับโม่อีตายไอ้เปรตตามันลุกยางเนี่ยว่างอกเลยไอ้นั่นมา อย่างรองเยอะจะรองอ่ะ แก่แก่ทำไมใช้ที่คุณมาถึงร้องผมเรื่องไงมันเรื่องอะไร
ยายตั้งแกไม่ใจแต่ผมมาครับ ผมยังเป็นผมจะต้องมาเพราะผม มันจะต้องมาบอกเรื่องราวให้คุณรู้ได้ยายยายทำทุกยิงแล้วครับ
ฮะโอ้ไม่ใช่เรื่องนกแล้วทุกแหละทุกหญิงนกพลื้อหรอก แม่แล้วทุกหญิง
แกทุกยิง
บาดเจ็บมากไหมครับ
ไม่จับเจ็บไม่เจ็บเพราะแกตายแล้วครับ
ป้าป้าอย่ามาจะต้องกวนเราถ้ายายทำไม่ตายนั่นหมายความว่า
กูว่ามึงต้องกวด
ถ้ายายทำตายกูต้องกวด เรือเพื่อนมึงใจเล่นก็เล่นนะปะนั่นก็ปะนั่นไปนะมากันมันกายจับมาจับปะนั่นแสดงว่าได้มันถึงเรือเปิดได้แล้วเรือไปตันละโหอย่าเล่นมาเลยกูไม่เอามึงกี่จ้า กูมีจ้าเบื่อมึงเล่นแล้วมึงมาเล่นกับกูกูไม่เอาจ้า อยากเปรตจัดแม่มันเล่นใหญ่ทำใจแล้วเลยมานั่นกับกู
แล้วมึงไปตามันเลย
กูตาเล่แล้วบางทีไม่ตายจริงเลยกูไปแล้วไม่เดินเลยเราไอ้เรื่องก้าวก็ไม่กินเหล้าเนาะเป็นไม้แต่จำเป็นกูไม่กู้ปนันนั้นแสดงว่าไม่ได้ดูแต่ไหนจัดนะบอกกูกู้ปนันมันอยู่แต่ไหนจัดอ๋อเออออกภูมิจัดปันละยาแล้ว อ๋อปันละยาแล้วนี่ก็ยุก็ยุกูไม่หวานะแต่สำหรับกูเหมือนน้องยอดไปกูก็ไป
มึงอะไม่รู้มึงอะอย่าตั้งกูตาหมายความว่าน้องยอดไม่อยู่ เดี๋ยวเราก็เสนอ ได้ อะไรไม่รู้ว่าไม่รู้เรื่องทีเดียวมึงมาคอยกันไหมต้อง วันนี้แล้วกูตั้งเรื่องกูเป็นพวงพวงเอ็นจังเสียเหมือนกันกับใหญ่ทำ คุยไปเหมือนกันเดี๋ยวน้องบัวลอยทุกกันหนังสาวกว่าตาก้าวอยู่เลย ทำไมไปบอกทำไมความว่าน่าเกลียด
ไอ้หน้าเกลียดหน้าเกลียดได้แล้วแต่ว่า
ต้องไปบอกกันเลย
นี่ที่มึงบอกกันนะบอกว่าน้องยอดก็จักบาทเดียวไม้ปุ๊บไอ้ตองเออไอ้เปียกกับไม้ปุ๊บไอ้ตูดกับมาไม้ปุ๊บดิอ่าไม้จักบาทนี่แหละตั้งกลัวไอ้กว่าป้าจะยังจักบาทไอ้ทำใจป้าเราไปป้าได้ไงน้อยแต่นี่การที่ทำงานมันไม่ใจเรื่องไง แค่ไม่ได้ลุกไอ้ทั้งตัวก็ต้องถือ อำนาจจนนั่นเคยทั้งตัวก็ไม่มีว่าป้าก้าวกันทุกบางมือกินอิ่มบางมือก็ไม่อิ่ม ไม่ดีอยู่หรือนี่พวกเราจนกับมึงบอกกันตอนนี้ละเออนั่นหมายความว่ากูไม่กระกองไปซึ่งต่างนู้นชุดเปิดไปเลย เออ ร้านนึ่งร้านได้ลงบัญชีรายจ่ายไปในนองบัวลอยเลย กูจะจัดการไปให้ เรียบร้อย จัดการเลย
เปิดเลยนี่ มากกว่ามาไปซึ่งทำใจด่านได้ปล่อยแต่ที่เออปล่อยหน้าปล่อยไหนนะ เปิดเปิดบัญชีแต่ว่าอย่าปล่อยประตูจรานนะเออเอา
แต่แม่งใหญ่กันในในตีได้ป่ะพักกินกันในจังเตี้ยในพวกเรา ไอ้ตองปลุกไม่มากูกล้าได้จริงไอ้ตองห้าเลือดไป หวนฟองลมละลายปูนไม่ได้อยู่แล้วแล้วแจ๊กแจ๊ก
อย่าตองฟังดีก่อนไม่อ่อนใจ เลยกลับไปหาบัวลอย ที่จะก็อยู่นาน ยอดกายังไม่มา หน้าตูนา ยอดตองกายังไม่มาหน้าตูนู้แห่งกองปากตัวมุงตรง มาบอกเรื่องมาต้องฟัง สวัสดีครับน้องบัวลอย
เอ๊ะทำไมเลยครับผม
ร้องห่มร้องไห้มาเรื่องอะไรเนี่ย เป็นไข้ในป่วยไม่สบายเลยครับ ผมไม่ได้ไข้ไม่ได้ป่วยครับ ผมเสียใจน้องยอดไปแต่แล้ว ยอดก็ไปใช่ไหมครับ ครับ เรื่องอะไรครับ
มีเรื่องไม่ได้ไม่ดีกับผู้หนึ่งคนใดเกิดขึ้นบ้างเลยคะ
ในนิคมไม่ได้เกิดเรื่องกับผู้หนึ่งคนใดครับแต่ว่ายายตั้มแม่ของแกให้จอยมาบอกว่าทุกยิ่งแล้ว
ยายทำ
แม่แกครับ
แม่ของยอดนั่นเหรอ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วบอก
อยากคิดว่าแล้วครับ
ถูกยิง
ครับ
โอ้ คนยุคนี้สมัยนี้ทำไมที่ใจอำมหิตเช่นนี้
ไม่รู้เลยครับผมบอกงานไม่ถูกเลยน้องยอดจะสักบาท ว่าป้ายบูดแก้วกับเววับไอ้เปียกกับเรียกพวกไอ้โตดกับโลดโตด ส่วนก้มไม่ยอดตองก็ไม่กลองใจอยู่
อืม
มีบางลูกไก่สักตัวก็ไม่กันนี่ไอ้นึกเละแต่ว่าการตำลงตำไม้ที่เพื่อนมาช่วยให้เล่าทับขวดยาทับจองกามากาผู้ออนไลน์ทิ้งการมีงานจะต้องเกี่ยวกับเพื่อน
ถูกแล้วค่ะ ฉันรักยอดตรงประดุจจะดังดวงชีวิตเพราะฉะนั้นการที่ยอดจะไปเสื่อมเสียชื่อเสียงและผัวใครล่ะ วันนี้ มันมีอยู่ที่บ้านประมาณในราวสักสามหมื่นในธนาคารไม่คิด เอาไปทั้งหมดหรือเปล่า
แต่ได้ทั้งหมดดี หมายความว่าจิบจับนะ ใจจิบจับ เล็กน้อย
สามหมื่นนะคะ
ครับนั่นวันนั้นคิดว่าวันจัดการเรารับคาโลงกัน
ในวันที่จะทำพิธีปลงศพแม่ แม่ผัวฉัน
ครับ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 
วันนั้นเปิดเลย
ครับ เรียบร้อย
เอามาเนี่ย
แม่นายสามหมื่นรักกูเลย จากวันมาไล่วันเร็วว่าป้าที่ควรดูโต๊ะครับไปถึงส่วนไหนไม่เรียกเสียผมต่อไป พอวันนี้เสียต้องมากูไม่บอกว่าเบี้ยน้องมาลอย กูบอกในต้านะน้องยอดต้องกับกูเออน้องยอดต้องกับกูพี่น้องกันตอนนี้เมื่อแม่น้องยอดต้องทิ้งบุญลงหมดเลยทุกร้านว่าป้า เออ เล่ากูไม่ง่ายกินไอ้หลังเล่าก้าวซิ แล้วกินอะไรเล่าวางเล่าไหนก้ง เล่าน้องไป กูป้างพัทลุงเลย ร้านไหนกูจ้างทุกคนรถ ลืมยืมยืมรถกระบะ แยกเอา กูตุกไอ้ฮะคอยดื้อนายผมไม่พอถึงอาจารย์คนนี้ กาเล่าเหลาการถเหลาโอ้ยเล่นกันละ เอเนซี่อยู่ในวอลเกอร์ ไวไลเบิ้ลวะเล่าน้องเป๊ะอย่าแทบแหม่มเอากันให้ลอย เล่นซ่ากูหุ่นมากก็ตั้งในเปล่าบ้านเลย
อยู่ทางนี้ทางออกก็อะไร แม่สิ้นใจจะบอกสักคำบัวลอยไม่จำใจ จะประคุณถูกกามอง โอ้เจ้าบอกคุณสุนทรมองกล้องนี่เอ้ยไม่ทราบเลยจะประกันต่อวันไหน แม้ซึ่งใจน้องเสียได้ที่น้องไม่ได้ไป แต่ยาแฝงใกล้ใกล้ก็น้องไม่รู้ดีมาขึ้นน้องนอนรองรอคอย เราใจนักช่วงส่วนนี้ ยอดส่งตั้งมาป่าใกล้ดีมุงสู้ทีสูงนางรวน น้อง เวลา